นั่งนั่งไปไหน
ไม่กินกินป๊อปคอร์น
ไม่นั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งดีๆไหม
กูไม่กิน
ก่อนนั่งก่อนเนั่งก่อน
นั่งดีๆเอา
มีผ้าปะ กางเกงสั้นเดี๋ยวห้องน้ำแป๊บนึงเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ไม่ต้องห่วงนั่งก่อนนั่งก่อน
เอ้ยอีขอไฟแช็กเลยดิ
ไปถ่ายตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
มันไม่พร้อมกูก่อนไม่พร้อม
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอไฟ
พร้อม พร้อม แค่อยากคุยด้วย
เลี้ยงข้าว
อยากข้าว
โทรมามีอะไรโทรมา
อยากเลี้ยงข้าว
โอ้ยอิ่มแล้ว
อยากเลี้ยงข้าวพี่
เก็บไปเลี้ยงตัวเองเถอะ ไม่ระเบิดปะเนี่ย
เป็นไงบ้างเฮียช่วงนี้
สบายดี
ผมรู้เรื่องแล้วล่ะอ่าพี่โทรไปหาพี่ปิมโทรไปหาพี่เอฟอะไร
ก็ไม่ได้เครียดอะไร
เนี่ย
เครียด
กูมันมันเรื่องภาษาธรรมอ่ะแบบเรามันแค่แบบไอ้หนุ่มมาซาร่าจะไปสู้ไอ้หนุ่มบาเลนเซียก้าของเธอได้ยังไงอ่ะเรื่องปกติปกติปกติ
เนี่ยเครียด ถ้าเครียด ถ้าปกติถ้าเครียดเฮียจะไม่ดูอะไรพวกนี้ผมรู้แล้วว่าเฮียไปแอบร้องห้องน้ำร้องไห้ในห้องน้ำ
ปกติปกติ ไม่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 ดู TikTok มึงอย่า act ดิ ทำทรงอินเตอร์แม่งอินเดีย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรอยากเลี้ยงข้าวเฮีย
ไม่กินอิ่มแล้วกินป๊อปคอร์น
กินหน่อย
ให้ฟ้ากินแทนให้ตอมกินค่อนกิน
คือคือว่าผมขอ
อ่ะ อร่อย
ไม่พอขอมากกว่านี้
เอ้ยเอาไปเลยพี่ไม่กินอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่กินเถอะกินเถอะ
เฮ้ยไม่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 เลี้ยงเลี้ยงเฮียไม่เลี้ยงวันนี้พวกผมไม่กินพวกผมไม่กิน
อยู่กับผมเถอะ อยากปลอบใจรู้ว่าช่วงนี้เหนื่อยรู้ว่าคอนเทนต์มันหนัก
อืม
ผมเข้าใจได้ผมก็พยายามช่วย
เครียดหัวอยู่เครียดเยอะคอมเมนต์
อืมเครียดหัวอยู่ คอมเมนต์อีกน้องๆอีกน้องๆเล่นไม่ดี
ระหว่างโทรมาคุยโทรมากัน
น้ำหวานนอนแล้วพี่หวานนอนแล้ว
เนาะ ผมบล็อกน้ำหวานไปแล้ว
ช่วงนี้นอนไม่หลับไหมแบบถึงหัว
หลับสบาย
นี่นี่คือพี่กำลังทำให้ปลอบใจพวกผมเว้ยแต่พวกผม
ไม่ปอบหลับจริง
แต่ว่าผมรู้ผมรู้เรื่องหมดแล้วพี่ไม่เป็นไม่ต้องแบบอันนี้หรอกผมรู้ผมได้ยินข่าวมาว่าร้องไห้ข่าววงในข่าววงใน
นอนตีหนึ่ง อ้าวปลอม โอ้อยากได้อะไรอยากได้อะไร
ผมก็ ผมแค่อยากรู้ว่าเฮียสบายไหม
สบาย
สบายดีไหม
ไม่กินคุมอาหาร
น้ำหวานน้ำหวานบอกกินได้วันนี้ cheat day คุยแล้ว
กินเม็ด
cheat day cheat day กินได้
ไงคุยอยากคุยอะไร
ก็อยากคุยว่าเฮียเป็นไงบ้างช่วงนี้แต่เดี๋ยวกินกันก่อน
กินหมูกระทะในนี้เขาตัดต่อเขาเหม็นน่ะ
กูรู้แล้วแอร์พังเพราะอะไรดับไหม
เฮียว่าเดี๋ยวเฮียไปกินข้างนอกดีกว่า
<laughs> กินด้วยกัน
อุ้ยเกลียดทำไมไม่ค่อยได้ stream ช่วงนี้พี่
งานยุ่ง
พวกผมพอจะช่วยอะไรพี่ได้หรือเปล่า
ช่วยเหรอ
หาเงินอะไรอย่างเงี้ย
มึงไปช่วยตัวเองก่อนตอนเนี้ยเอาให้รอดก่อน
ก็เมื่อเช้าก็ทำไปแล้ว
<laughs> ผมว่าคนละช่วยตัวเอง
ผมรู้แหละก็พวกผมพลาดมาพี่ก็เป็นคนแก้ไขให้ผม
รับหน้าให้
คนรับรับหน้าให้
อืม
จริงๆผมก็พวกผมก็อยากตอบเฮียตอบแทนเฮียบ้าง เอาเลยไหมไม่ไม่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอาเลยไหม
ก็วันเนี้ย
ตอนนี้เฮียไม่กินสักคำเลยเอาสักคำก่อน
อ่าน้องขอ
ขอสักครั้งหนึ่งในชีวิตเอาจริงๆ ครั้งหนึ่งในชีวิต
อะไรกินให้นะ
ผมอยู่มาห้าปีไม่เคยขออะไรเฮียเลยนะ
เออ
อ่าอ่าขอเยอะเลย
ไม่ที่ไม่ใช่เรื่องงานอ่าไม่ใช่เรื่องงานแบบนี้จริงจังนะ
อ่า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 
ก็พี่เบ๊บโทรมาหาผมน้ำตาไหลอ่ะ
ใช่เหรอ
คุยเรื่องพี่อ่ะแบบไอ้เหี้ยออฟกูจะทำยังไงดีวะพี่เป็ดเครียด
ผมเครียด ผมเครียดเลยเครียดเลย อืมใช่แล้วนี่ผมก็โทรหาพี่เอฟพี่เอฟบอก
เออ ก็บอกก็ก็
บอกว่า
อ่ะเอาอ่ะ
บอกหมดอืม
อืมอันนี้ผ่านนะ
ก็ดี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 
อันนี้คืออัดไว้เป็นหลักฐานเอาจริงๆพวกผมมาก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย
อยากให้เฮียรับฟัง
สิ่งที่พวกผมรู้สึก
ฟิลกินข้าวไปบ่นไป
อ่า
เฮียกินหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เอาเอาของแป๊บนึง
อ่าอ่าอ่ากินได้เลยเหรอ เอาโค้กเลยดิ
ได้ได้เดี๋ยวเอาโค้กให้
เฮียเฮียรักพวกผมสองคนไหม
รัก
รักขนาดไหนขนาดไหนขนาดไหน
ผมก็รักเฮียเหมือนกัน
รักอ่ะ
ผมก็รักผมก็รักพี่มากจริงๆ
อ่า
ไหนอ่ะมีคืออะไร
พวกผมอะ คิดกันมาดีแล้วเพราะพวกผมนะจะช่วยเฮีย หารายได้เพิ่ม
เอาเว้ยความคิดดีนะอันนี้อันนี้แบบ
แบบช่วยแบบทุกวิถีทาง
ดีใจนะที่เองแบบเติบโตอ่ะ
ใช่ผมผมผมก็คิดว่าแบบเอออยู่งี้ไปแบบทุกวันแหละเฮียก็เหนื่อยมันแบบมันมันก็ต้องมีอย่างอื่นบ้างเหมือนเฮียก็หนี
ก็ก็เฮียก็หาคนเดียวถูกไหม
ใช่แบบว่าแบบไปทำเสื้ออย่างเงี้ยแบบเหนื่อยไปทำเสื้อต้อง
อ่า
ทำโอ้หลายอย่าง
ส่งคนไปจีนใช่
เออปอนไหนจะคลิปตัว
เออ
อ่า
เองอีก
อ่า
อืม
นั่นแหละก็เลยหาวิธีแบบว่าคุยกันปรึกษาวันนั้นผมกับออฟคุยกันเกือบเที่ยง
ก็เลย
ผม
คืนเกือบตีสอง
ใช่ผมคุยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
จริง
อ่าว่า
ผมจะเปิดช่อง
เฮียกินไปแล้วเฮีย
จับไปเลยพี่จับไป
เฮียเฮียกินไปแล้วนั่งเฮียนั่งเฮียนั่งเฮีย
กินไปแล้วกินไปแล้วนั่ง
มึงยังไม่พร้อม
เฮียนั่ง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 ไม่ไม่มีไม่พร้อมเฮีย
ถ้าเราไม่ทำมันก็จะไม่พร้อมเสมอ
ใช่ เมื่อไหร่จะเริ่มเฮียเคยพูด
นี่เป็นคำใช่
ถ้าถ้ามึงถ้ามึงทำยังมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ถ้ามึงไม่ทำโอกาสเกิดขึ้นจะไม่มี
อ่า
เฮ้ยเฮียเอาโค้กแป๊บนึง
พี่ขออันหนึ่งดิ
กูกูให้ร้อยหนึ่งเลยเอาเอาเอาโค้กเอาโค้กมา
กูมียี่สิบตอนเนี้ยกูติดไว้ก่อนได้ไหมแปดสิบ
ผมกับออฟจะเปิดช่องคู่
อืม
ชื่อชื่อช่องว่าอะไรนะออฟ
คู่เทพเบฟออฟ
ไม่เปิดในจินตนาการก่อน
แต่จริงๆผมกับออฟลองเปิดในจินตนาการแล้ว
ใช่
แม่งเดือนละล้านเฮีย
กำไรเหรอ
รวมกัน
วิววิว
สี่สิบแปดคลิป
ล้านหนึ่ง
แต่ว่าอันนั้นมันคือในจินตนาการถูกไหมพี่เบฟ
ถูกต้องมันยังไม่เกิดขึ้น
ใช่มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะพี่เบฟบอกเขาไปทำไมเราถึงอยากเปิดคู่เทพ
เพราะว่ารายได้ตอนนี้มันยังขาดมันไม่พอผมบอกเลยว่าผมมีของมาขายเฮียดูของก่อนโคโคกอีก ผมผมมีของมาขายเฮียนี่คือของตั้งต้น
ผมอยากเปิดช่อง
อ่าแล้วแบบ
พี่เบฟอยากเปิดช่องแล้วไม่มีอะไรมาการันตี
ต้องถูกต้อง
อ่าถูกป่ะ
เฮีย
ถูกต้องถูกต้อง
มันมันก็ไม่มีน้ำหนักมันคือคำมันเป็นคำพูด
มันก็ไม่มีน้ำหนัก
อยาก
ลอย
มีคำพูดลอย
อยากอยากให้เฮียอยากให้อะไรการันตีหน่อย
ๆอ่าโอเค
ๆใช่ของเราก็ต้องลงมือทำ
จะเปิดช่องก็ต้องมีของ
มีอุปกรณ์
อันนี้ คือแหลกของเราอย่างแรกเลยถ่ายต้องมีแนนไลท์
แนนไลท์มีไฟเฮียมีไฟแนนไลท์ผมก็มี แนนซี่อันเนี้ยยืมเข้ามาเขาโบกรถอยู่ข้างหน้าแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันเป็นไฟแบบโทนโทนร้อน
ขึ้นเหมือนกันสีแดงถ่ายอย่างนี้อ่าอย่างนี้เห็นไหมเข้าอ่าโอเค
ใช่โทนร้อน อ่า อุปกรณ์ไฟ
อันนี้อย่างที่หนึ่ง
นี่อย่างที่หนึ่งนะ
นี่นานนี่นานแล้วนะเฮียนะ
มีมีมี
wireless wireless เราก็ต้องใช้
wireless wireless ต้องใช้ต้องมีอันนี้คือแบต
นี่คือ wireless
wireless ไม่พอเป็นไมค์บูมได้แล้วแต่แล้วแต่ช่วง
ใช่
อันนี้มี auto-tune ในตัวไหม
รุ่นนี้มีแต่ชาร์จแบตก่อน
อ๋อมี auto-tune ได้โอเค
ใช่
แล้วก็ออกกองบางทีแบบ
เดี๋ยวเฮียอิ่มคือเฮียจบนะมีอะไรรีบพูด
โอเคได้เลยผมไม่ออกกองกันวอไม่มีเรามีวอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
ตอนนี้เราไปถ่าย Free Fire วอมีปัญหา
ถูกต้องทำไมอ่ะไม่เออไม่ทางนู้น
ขาดขาดหายหาย
กูบอกไปแล้วกูบอกแล้วอย่าไปใช้มันเลอะเทอะ
คะแนนเท่าไหร่
อ่า
อ่าสัญญาณขาด
มันหลอนแต่พวกพวกเองก็แบบเอ้ยดีดีดี
อ่า แต่เฮียไม่ต้องห่วงนี่คือวิธีแก้
แต่พอพอไปแล้วเป็นไงวอไอวอสีแดงอะสัญญาณขาด
อ่าสัญญาณขาดแต่
อืมพวกผมแก้มาแล้ว
วิธีผมแก้มาแบบเฉียบขาดแล้ว
อันนี้อินเตอร์คอมเฮีย
อินเตอร์คอม
ว่าไงเฮีย
เลอะเลอะ
ว่าไงว่าไง
เออได้ยิน
อ่ะเห็นไหมเฮียจะเอากี่เมตรแล้วแต่เลยแล้วแต่ขนาดเดี๋ยวผมบอกช่างให้
อ่ะเห็นไหมชัดอย่างนี้ ใช่ อันนี้อันนี้อินเตอร์คอมสองถ้าเกิดผูกถ้าเกิดสมมติว่าอนาคตมีสี่คนอาจจะต่อเป็นสี่
อ่า อ่าเป็นแยก
ฟังกันสี่คน
แยก channel
ไฟขึ้นขึ้นไมบูมขึ้นยังไงเฮียดูสมมติว่าเฮียใส่อย่างงี้ใช่ไหมออฟออฟใส่เฮียออฟเฮีย
พอแล้วพี่พอแล้วพี่
อืม
พอแล้วกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาลุก
อ่า
อ่านี่เป็นไฟไฟนี้ก็คือเห็นไหม
เห็นไหม
ว้ายแสบตา
เฮียเออเฮียหันไปไหนจับเลย
อ่ะทีนี้จับ
เราหมดเราหมดปัญหาเรื่องนี้
สมมติ
อ่า
อยากจับนี่สมมติตอนกลางคืน
อ่าถ่ายถือกล้องอยู่
ใช่ อ่าถือกล้องอยู่
ปึ๊บ
สว่างแล้วเอ้ย
จอ
เฮ้ย
จิบหมู
จออ่าจอ
คม
โพสอัพจอ
อ่าใช้ได้แต่จะมีปัญหาเรื่องถอดนิดนึงเฮียพร้อมไหม
อ่าโอเคอ่ะลองลองถอดถอดไม่ยากหรอกมันมัน
ใช่
ยาก จับดีๆดิพี่เดี๋ยวไฟพัง
ไม่ใช่มันมันต้องรีบกระชาก
อืม
กลัวกลัวกลัวเทปนี้ไม่ค่อยดีว่ะ
ขนแมวขนแมว
ทำไมวะ
ทำไมวะพี่
มีสิวติดมาด้วย
ไม่ไม่ไม่มันมันเป็นสิวเซียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คนละอันคนละอัน
และถ้าเกิดออกกองอีก
เพิ่งออกกองดีกว่าพี่ว่าอาจจะยังลำบากเกินไป
อ๋อ
ไม่แต่โปรเจกต์นี้ผมคิดไว้คือ
เอาเอาแบบง่ายๆถ่ายแค่แบบที่สตูก่อนดีกว่าพี่ว่า
โปรเจกต์นี้คือฮัวยูสองนะ
โอ
ใช่เอ้อ
ยหัวยูเลยเหรอ
ใช่
ระดับฮัวยู
โอยูพี่เอาใครมาลุงเอพี่ปิมอย่างนี้นะ
ผมไม่เอาผมไม่เอาพวกเขามาเพราะว่าพวกนั้นเขาสนิทกับคุณ
ไม่ใช่ ใช่
ผมจะเอาพวกพี่หลังพระนคร
อืมเนวัดดาว
อ่า
อ่า
มึงสนิทกับเขาเหรอพูดเหรอ
เดี๋ยวครับ
ไม่รู้นะ
อ่าพอไปเสร็จปั๊บต้องมีคนไอ แบบไม่สบาย
ไม่สบายเรามีทีมแพทย์
อ่า อ่าออฟ
นี่คือตัววัดชีพจร
อาจจะไปอ่าเข้าหัวใจอ่าได้
เฮ้ยปอดคุณดีนะ
อืมโอเค
อืมตอนนี้ทุกอย่างครบแล้วปกติอะไรเฮียมีโดรน
ครบแล้ว
อย่าไม่ไม่ทุกอย่างหมายถึงว่าแบบของแบบ
อ๋อของของกองของกองอันนั้นเป็ดมีโดรน
อ่า
อ่า
อืม
อ่าของเราก็มีเพิ่งโดนไปเมื่อวานลำนี้เลย
ก็เป็นแบ็คโฮ
มาแต่โดรนมันบินตกได้ถูกไหมแต่ถ้าเราใช้นี่ปุ๊บยืดคอออก
ใช่อันนี้ ถูกต้อง
แล้วมัดกล้องไว้ข้างบน
ถูกต้อง
โอกาสตกน้อย
แล้วเผลอๆถ้าเกิดพอผมไปกันสองคนปั๊บไม่มีใครถือไมค์บูมมัดไมค์บูมติดกับ
อ่าเป็นไมค์บูมได้
อ่าติดขึ้น
โดนมาพันสอง
ใช่และนี่คือทีเด็ดเฮีย
เท่าไหร่นะ
นี่คือทีเด็ดอ่ะออฟ
โดนไปพันสอง
เงินใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคนเรื่องเงินเราไม่เรื่องเรื่องเราไม่คุย
ตอนนี้เอาเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเงินเรื่องเงินไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเฮียไม่ต้องห่วงคนเราต้องมีกล้องขอเซตกล้องหน่อยครับนี่คือเซตกล้องของเรานะครับผม
อ่ะ
เป็นกล้องของ Canon
อืม
ความชัดหน้าประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านพิกเซล
อืมอ่า
จะเอาไปไหนจะทิ้วทิ้วได้
อ่า
ทิ้วขึ้นทิ้วลง
dolly dolly
dolly แต่จะกระตุกหน่อยขาไม่ดี
ไอเฮียลองยกสองนิ้วอ่ะพร้อมกับปิดตามสองหนึ่งอ่ะแบตอาจจะหมดบางทีตอนนี้อาจจะกำลังแก้อยู่
ผมก็ใช้รุ่นนี้ไม่เป็นพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ้างตากล้อง
จ้างเลยเหรอ
ฮะ
จังเลยและเฮียว่าทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยนะผมจะมากู้ สองแสนสองแสน แต่เพิ่ง สองแสนนี้
นี่อาจจะมองว่าเยอะแต่
สองแสนนี้ผมจะคืนเฮีย ภายในหนึ่ง ปี แต่ภายในหนึ่งปีนี้ผมจะไม่ได้คืนเฮียแค่สองแสน
อ่า
ภายในหนึ่งปีทั้งหมดนี้
อ่า
ผมจะเอามาคืนเฮียสี่สิบล้าน
กลัวอะไร
บาทผมกู้เฮียแค่สองแสน
สองแสน
นานแค่ไหน
หนึ่งปี
แต่ถ้าเกิดเฮียมองว่ามันไกลไปเดี๋ยวผมขยับให้ภายในหนึ่งเดือนผมเอามาคืนเฮียได้อันนี้ผม
หนึ่งเดือนคือสองแสนจบ
มึงทำได้จริงเหรอ
ทำได้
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 มึงเคยดู ซี เค เปล่าสองแสนถ้าไปลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเก่งๆอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ผมผมเคยลง
เขาได้ประมาณปีละหมื่นประมาณหมื่นสี่
ผมผมผมเคยลง เอส แอนด์ พี แล้วผมผมไม่เอาผมไปซื้อเซเว่นเส้นดีกว่า
ใช่เพราะเอ็มพีบาท
คนละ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  เอ ส แอนด์ พี คนละ
หนึ่งเดือนคืนทุนไม่ได้โม้
ขอแค่เฮีย
อ๋อเตรียมไว้แล้วด้วย
เซ็นตรงนี้
นี่คือใบสัญญาจริงนะครับโจโจได้เลยครับ
อืม นี่ใบสัญญา
นี่คือสัญญาจริง
นี่เห็นไหมนี่
เราจริงจัง
สัญญาฉบับนี้ทำขึ้นมาเพื่อวันที่เดี๋ยวผมเขียนผู้ให้กู้นายอนันต์เอกชเวงเดี๋ยวเฮียเขียนและผู้กู้นายเปาลิศวัฒนพิสิทธิ์และอภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์วงศ์ตาเนา
อ่าโอเคมีรายละเอียดดังนี้วัตถุประสงค์ของการกู้ยังไม่มาอ่า
อ่ะคุณก็ต้องมีวัตถุประสงค์ดิคืออะไร
มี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 ก็รออนุมัติก็รอเฮียโอเคปะล่ะ
มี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 ได้รอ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 เฮียก่อนรอเฮียก่อน
อ่ะพูดมาก่อนดิเดี๋ยวอนุมัติอะไรอะวัตถุประสงค์คืออะไรเอาทำ YouTube
วัตถุประสงค์คือการเอาไปสร้างรายได้ให้เฮียอีกหนึ่งทาง
ใช่ว่าผมใช้เงินเพื่ออะไร
ใช่
อ่าทำเงินให้เฮียหนึ่งปีสี่สิบล้าน
อ่ะหนึ่งปีสิบล้านอ่ะ
อ่าหนึ่งปีสี่สิบล้านแล้วก็จำนวนเงินที่กู้
สองแสน
สองแสนโอเคผมจะคืนเฮียภายในหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนคืน
อ่ะหนึ่งปีอ่ะหนึ่งปี
ไอ้เฮียสองแสนนี่เฮียให้คืนหนึ่งปีเลย
เอาแล้วหนึ่งปีนี้ผมคืนสองเท่ากับว่าผมคืนสี่สิบล้านสองแสนนะ
เออ อ่าเฮีย
อ่ะหนึ่งปี
เฮียเฮียมีอะไรไหม
เพื่อไม่ให้ความมั่นใจการันตีหรืออะไร
เดี๋ยวเฮียเฮียเช็ค ChatGPT แป๊บหนึ่ง
เออแต่ต่อทุกคนครับขอขอขอโทษนะครับอันนี้อันนี้โปรเจกต์สี่สิบล้านก็อ่าอ่า
เอาจันนะ
ช่วงแรกอาจจะควันเยอะหน่อย
อ่าคุณลองเช็คดูว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมหรืออะไร
อ่า
เฮียเฮียเช็คราคาอยู่แป๊บหนึ่ง
เฮียดูเลยกรณีข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอวัยวะเอ้ยเฮียเฮียไม่ไม่ไม่ตับไตไม่เอาไม่ไม่
ไตข้างละสี่ล้านเจ็ด
ไม่
พวกผมไม่ทำอะไรแบบนั้นแต่ไม่ได้คิดเรื่องแบบนี้ในหัวเลยถ้าพวกผมถ้าเฮียให้ผมสองแสนแค่นั้นเลย
เขาบอกว่าไตข้างละสี่ล้านเจ็ด
แต่คนเราอยู่ด้วยใจข้างเดียวได้
อ่าใช่ไง
แต่เก็บไว้ก่อน
เอาเฮียก็ต้องมีอะไรค้ำประกันให้เฮียเปล่าเอาเฮียไปกู้ธนาคารเฮียต้องเอาบ้านเข้านะสองแสนหรอ
สองแสนเต็มเต็ม
ตีเป็นผมกับมันคนละแสน
เฮียสามารถไว้จรพวกผมได้
ไว้ใจไว้ใจเออเฮียดูแป๊บนึงเฮียดูแล้วมันจะมีเขาเรียกว่ารถอะไรนะไออาร์ตเอารถเข้าเข้าจำเท่าไหร่วะ
ไฟแนนซ์เหรอ
ไฟแนนซ์เหรอ
เอาเล่มรถมาไหมอ่ะไอ้น้ำน้ำหวานเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเช็คกันหน่อยว่ารถไอเบฟไปออฟถ้าเข้าพวกแบบไอเงินติดล้อได้เท่าไหร่
โอ้รถผมก็ไม่ต่ำกว่าสี่ล้าน
ถึงถึง ถึงถึงสองแสนได้ไหมเลยใช่ไหมอ่าโอเคโอเคได้ได้โอเคเอารถเองได้ไหม
ได้เฮียผมผม
ได้เอาเอาเอ็นแม็กผมไป
ผม ผมกล้าวัดว่า
พร้อมพร้อมควายสองตัวที่อยู่บ้าน
อ่าเอาควายนะ
อืม
อืม
อ่าควายเอาเงื่อนไขพิเศษก็คือหากชำระหนี้และทำตามสัญญาไม่ได้ผู้กู้ ยินดีให้ลด
อ่า
ให้ยึดดีกว่าให้ยึดให้ยึด
เออให้ยึดดีกว่า
เผื่อเผื่อแบบคืนไงเผื่อแบบผมหาเงินมาได้อย่างเงี้ยเออเฮียเฮีย
เออเพราะว่า ให้ให้ทางให้เลย
ให้ยึด
อ่าให้ยึดให้ยึด Honda City
รถ Honda City นะ
อ่าอ่า Yamaha เอ็น Max
อืม
ไอ เอ็น Max ไม่ต้องเอาควายดีกว่า
เออ
เอาควายสองตัว
อ่าและควาย
สองตัวตัวละสี่หมื่นกว่า
Honda City นะแล้วก็ควายสองตัว
อ่า
อ่า
ต้องมีลายเซ็นด้วยใช่ไหม
มีมีมี
ได้ได้ต้องไปอันนี้เดี๋ยวเราเซ็นกันตรงนี้เลย
อ่า
เท่าไหร่
สองแสนกับอีกสี่ร้อยบาท
ไม่ไม่ไม่ใช่สี่ร้อยบาทอ่าแปดร้อยเฮีย
อ่าสองแสนกับอีกแปดร้อยบาท
ทำไมต้องแปดร้อยวะ
ค่าหมูกระทะ
ที่จริงมันมีสองชุด
ใช่ เด็กชุดหนึ่งมันบูดเอาจะมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว
มาหา
วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
อ่ะคืนคืนคืนหนึ่งมกราแล้วกัน
ยี่
อันหนึ่งมกรา
หนึ่งมกรา
ปีหน้า
ปีหน้า
เฮ้ยไม่ครบปีดิ
สองห้าหก
ก็แค่ต้นปีพอได้ป่ะ
เอาเอาแค่สองแสนก่อนใช่ไหม
เอาสี่แสนดิ
สี่แสนได้ไงอ่ะสองแสน
ฉีกนะ
เอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
สามแสนนะมกราคม
คืน
อ่า
สองห้าหก
เอ้หกหกเก้า
หกเก้าหกเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก้าดิปีปีนี้หกแปดดิเฮีย
สองพันยี่สิบหก
อ่า
ไหนคืนอ่ะสามแสนแปดร้อยนะ
อ่า
อ่าสามแสนแปดร้อย
แปดร้อย
แล้วสี่สิบล้านอ่ะ
สี่สิบล้านสิบเดี๋ยวมันเป็นหุ้นเฮียเดี๋ยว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 พอถึงปั๊บเดี๋ยวปันผลปั๊บเดี๋ยวมันมาเป็นก้อน
อ้าวก็สี่สิบล้านก็ มันเป็นหุ้น อ่ามันต้องปันผลมันก็ต้องมีหุ้นพวกผมก็ต้องมีรายได้ด้วย
ใช่
ช่องทำเกี่ยวอะไรวะ
เนี่ยกินหมูกระทะเนี่ย
ฉีกเลย
เซ็นแล้วคุณยอมรับแล้ว
กูยังไม่เซ็นกูยังไม่เซ็น
ไม่ช่องช่องก็จะเป็น life coach
ใช่
คือ life coach แบบหาเงินมันจะเป็นช่องวิธีหาตังค์มาคืนนี่คือจุดเริ่มต้น
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่ะจะทำทุกอย่างตั้งแต่อ่ะถือว่ามีสิบเอ็ด อี พี
อ่า
ทุกๆ อี พี จะเป็นการหาเงินมาคืนเฮียโดยแบบวิธีต่างๆแต่ไม่สิ้นคิดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนชื่อผมก่อนนะอ่ะผู้กู้ชื่อแรก
นี่ต่างๆ อืมเอาอะไรเพื่อนผมเขียนไปที่ต้น
เดี๋ยวเฮียฉีก
จริงจังวะเนี่ย
อืม
จริงจังก็อุปกรณ์ก็พร้อมเนี่ยกล้องก็รออยู่เพราะว่าความความฝันของผมสองคนก็คือแบบอยากมีรถขับ
ก็ไปขับในฝันเนาะ
ลองแล้ว
ก็บอกแล้วว่าถ้าอยู่ในฝันเราไม่ทำให้มันเป็นจริงมันก็แค่อยู่ในฝันเฮีย
ได้
เฮียได้อะไรจากการลงทุนเนี่ย
ก็ปันผลไงครับ
นี่ไง เออปันผลแต่เฮียรอเวลามันหน่อยมันเกิดขึ้นแน่นอน
เฮียมีช่องหลักเฮียได้ตังค์จากช่องหลักถูกไหมสปอนเซอร์จากช่องหลักอ่าถ้าเดือนหนึ่งผมหาได้ร้อยล้านต่อเดือนเฮียก็ได้เดือนเดือนละสิบล้าน
อืม ขึ้นทุนแล้วเนี่ยขึ้นทุนแล้วใช่
กู้เพื่ออะไรอ่ะเขียนดิ
กูเพื่ออะไรอ่าใช้ใช้ทำ YouTube
อ่าโอเค
อ่า
หรือเฮียจะเอาพรุ่งนี้เลยสองแสน
เอ้ยใจเย็นดิ
เอาสีไหนอะสีแดงหรือสีน้ำเงิน
เดี๋ยวเองก็ไปลง Banker Player อีกเฮียก็กังวลอ่าโอเค
นี่นะนี่ถือว่าเฮียโอเคเฮียเฮียเซ็นล่างอ่าลายเซ็น
นี่ไงเสร็จแล้วนี่ไง
อ่าลายเซ็นลายเซ็นล่างหน่อย อ่าโอเคขอบคุณเฮียครับฝากเก็บด้วย
เว้ย หวานหวานหวาน เอาตังค์ให้เลย
น้ำหวานเบิกเลยครับเขียนเช็ค
ของตัว ก็แดกดีรออะไรอ่ะ เออดีว่ะตื่นมาก็ได้กิน
นี่มากินอะไรเนี่ย
เฮียของกู
ของกู
เนี่ยฟรีมึง
เออเฮียตังก็ไม่จ่าย
ตังค์แล้วไม่จ่ายเฮียกูซื้อตั้งแปดร้อย
ไม่เป็นไรยังมีอยู่ วู้
ไปให้หลาน
ร้านที่หายไป